ฮาชิครับพรุ่งนี้พอไปปุ๊บฮาชิก็ไม่ร้องไห้แล้วใช่ไหมครับฮัชิต้องเป็นเด็กเก่งแม่มาลับแล้วครับทำไมบาก็บาลับทำไมก็มาลับอีกันแล้วฮาชิเลิกร้องไห้ได้ใช่ไหมครับได้พรุ่งนี้ไม่ร้องแล้วนะครับนะคะแม่ไม่ได้อะฮาชิพรุ่งนี้จะร้องไห้ไหมครับจะร้องจริงๆนะ ทุกคนต้องใส่ชุดนักเรียนลูกอันอเสช้อผ้าในบด้วยนะครับได้ค่ะ,ะเผื่อฮะชีช่รถเกรงเกงใช่ไหมแต่ฮะชีจริงๆฮะชีะเลิกแพมเพิร์ดได้ตั้งนานแล้วลูกที่ฮะชีฉี่เพราะฮะชีไม่กล้าบอกคุณครูใช่ไหมครับใช่ค่ะมีปวดฉี่ที่จะบอกคุณครูแบบบอกคุณยายที่บอกว่าคุณยายครับ ไอชี้เปิดฉี่คะอาไอชี้ก็ไปบอกคุณครูบ้างฉี่ไม่ต้องกลัวใช่ค่ะไี้เปิดฉี่คะับไอชี้บอกคุณครูได้เลยครับเข้าใจไหมครับทำได้ไหมลูกได้เออถ้าปวดฉี่ต้องไม่บอกคุณครูนะครับเดี๋ยวตัวให่ c cool.